สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นสุดสัปดาห์วันที่ 6 เดือนธันวา เดือนปีใหม่คริสต์มาสของเรานะครับเพื่อนๆ และแล้วตู้ buff คู่เทพ โคลาโบกินทามะก็เข้ามานะครับเพื่อนๆ ไอหัวขาวกับ น้องหัวส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ID ของเราจำเป็นที่จะต้องเปิดน้องหัวขาวกับน้องหัวส้มนี้มาใช้งานหรือเปล่านะครับ ดูทั้งตัวละครที่อยู่ในคลังของเราแล้วก็เกียร์ที่จะใส่ให้น้องนั้นมีหรือเปล่า เพราะน้องเป็นสายพลังนะครับID ของผมไม่มีนาฬิกาปู่นะ เขาว่าตัวนี้มาแทนนาฬิกาปู่ได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วน้องมี buff วิ่ง 180% นะ มี stun ด้วย แล้วเท่าที่ผมสังเกตจากรีวิวเนี่ย stun ค่อนข้างแม่น แล้วก็วิ่งนำหน้าเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูสายพลังของเราก็จะมีน้องอะไรเนี่ยไอตัวหัวฟ้าเนี่ย แล้วก็โอลิเวอร์ซึ่งใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ด้วยตัวละครในคลังของเรามันน้อยก็ต้องใช้ไปก่อนนะ ถ้าผมจะแทนน้องเหรอครับ ตำแหน่งที่จะให้น้องลงเหรอ จะเป็นทางโอลิเวอร์หรือจะเป็นน้องเอมิเลียหัวขาวดีนะ ไม่ได้เอมิเลีย ทีมเราไม่มี damage อยู่แล้ว จะมาแทนเอมิเลียก็ยังไงอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์กันก่อนละกันว่า โอเค เรามีเกียร์ว่าง ค้อนเลโอนาร์ดให้น้องใช้แล้วนะครับ เป็นค้อน7ดาวนะ แล้วช่องกลางล่ะ ช่องกลางนี่ผม ดูซิ ช่องกลางโอเค มีหูรองเท้ามีรองเท้ามืดว่างด้วยอันนึง ช่องท้ายไม่มีนะครับ ช่องอ้าว ไอเจสสิก้าเอเจน โหเกียร์นายดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวอาจจะโยกเกียร์ของเจสสิก้าเอเย่นมาใส่ให้น้องหัวขาวนะ ถ้าเกิดว่าเราได้มานะ ความหวังของเราก็คืออยากได้น้องหัวขาวนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ ด้วยตั๋วกาชาที่เราเก็บมาทั้งหมดจากไอ้รอบบาทหลวงโยนไม้กางเขนอะนะตอนนี้มีอยู่ 228 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะลุยจนหมดหน้าตักเลยนะ แต่เราจะไม่ยุ่งกับจับกับรูบี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะ งั้นเดี๋ยวเราขอชิมลางไปก่อนสักหน่อยสัก 20 ใบ 15 ใบสัก 3 ครั้งนะครับ ว่าตู้มันจะเกลือหรือเปล่านะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าภายใน 200 ตั๋วเนี่ย ผมว่าผมต้องได้สักตัวหนึ่งละ ผม ตัดสินใจว่าจะไม่เปิดนะเพื่อนๆ เพราะว่าด้วยความเจ็บช้ำจากไอ้รอบที่แล้วครับ ไอ้ตัว KSM อ่ะ มันก็ทำให้ผมค่อนข้างที่จะระวังในการ เลือก Ranger ที่จะใช้ที่จะเปิดนะครับ ครั้งที่แล้วแม่งหมดไป 150 ตั๋วโคตรเกลือ แล้วครั้งนี้ก็ผมอดใจรอมากเลยนะ ให้มันมี คู่เทพออกมานะครับ เพราะผมมองว่าถ้ามันมายืนกัน2ตัวแบบนี้มันจะชอบออกตัว สักตัวหนึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆอย่างน้อยผมก็ อย่างตู้นี้มันมาไอหัวขาวกับหัวส้มมันก็เป็นคู่เอกใช่ปะเป็น เราก็คิดว่าใน200ตั๋วเนี่ยมันน่าจะให้เราสักตัวครับไม่หัวส้มก็หัวขาวเฮ้ย แม่มดฝึกหัดอะไรเนี่ย ก็ขอรีเกมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะครั้งนี้เราจะเปิดแบบ รัวๆเลยนะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เป็นการชิมลางไปนะครับ ให้มันมาด้วยตั๋วที่น้อยนิดที่เรามีนะครับ เราจะประหยัดเพื่อที่จะไป ลุยกับพวก ลุยกับอะไรไอ้แสงมืด ปลายปีเหรอ รวมแสงมืดยอดนิยมปลายปีอะครับ ผมมีความเชื่อเล็กๆว่าไอ้200ใบที่ผมสะสมมาตลอด2เดือนนี้ผมว่ามันน่าจะ ได้สักตัวหนึ่งละนะ ฮึบ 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 ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว50ตั๋วกาชาแบบ ไหลเป็นน้ำนะครับเพื่อนๆเราก็ยังมีความหวังอยู่นะว่ามันน่าจะ ได้สำหรับเรานะผมเชื่อว่ายังไงมันต้องได้นะเห็นเพื่อนๆบางคนก็เปิด5ตั๋ว10ตั๋ว ได้แล้วก็มาแอคในกลุ่มว่าตัวนี้ดีไหมครับนะผมก็ กำหมัดเลยนะเพื่อนๆแต่ มันต้องเป็นวันของผมแล้วแหละวันนี้ ตั๋วที่เราฟาร์มมาจากการแจกทั้งตั๋วฟรีทั้งแพ็คพาสทั้งโอ้โห แพ็คนู่นแพ็คนี่ที่ผมพยายามเติมใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆก็ วิงวอนวงการเกมอย่าให้ผมเกลือเลยถ้าผ่านไป100ตั๋วแล้วเฮ้ย อย่างรวดเร็วมากขอรีเกมอีกสักทีหนึ่งรีหน้าตู้ก่อนแล้วก็ไปลุยกันใหม่เลยนะ ไปสุดทางครับเพื่อนๆครั้งนี้ การเดิมพันครั้งนี้คือแบบหมดหน้าตักนะ ฮึบ เอ้ย โอเคเจสสิก้าแม่ชีอยากได้อยู่ ฮึบ ฮึบ7 ดาวอย่ามาสิ7 ดาวอย่าเพิ่งมารัวๆไปเลยฮึบ ฮึบโอ้ย เหลืออีก60 ตั๋วสุดท้ายนะเพื่อนๆใจจะขาดแล้วเนี่ยหัวร้อนมาก KSM มาทำไม ฮึบเอ้ย ดูหรือยัง ฮึบ เหลืออีก40 ตั๋วนะครับ ผมไม่อยาก ฝันเลยอะว่าเอ้ยแอลลี่เรายังไม่มีเอ้ยโอ้ยโมซาร์ท เอ้ย เหลือ28 ตั๋ว เกือบตาย โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการฟาร์มตั๋วกันยาวๆยาวๆครั้งนี้ยาวจริงๆนะเพื่อนๆผมคิดว่าคงยังไม่มี collabo อะไรที่มันจะเก่งกว่านี้ออกมาสักพักหนึ่งแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะพยายามปั้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมารีวิวลงทีมของผมให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนโชคดีเหมือนผมนะครับ